สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าป่าอีกแล้วค่ะนะคะ อากาศก็อยู่ที่ 18 องศาค่ะ มาพร้อมกับตะกร้าเดิมนะคะ วันนี้ไม่แน่ใจว่าเมียวจะได้เห็ดกลับไปหรือว่าจะได้เป็นบลูเบอร์รี่หรือว่าจะได้เป็น ลิ่งหงอนนะคะ เราไปลุ้นด้วยกันเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ฝนได้ตกในป่าประมาณ 3-4 วันต่อกันนะคะ ไปดูว่าจะมีเห็ดให้เก็บหรือเปล่านะคะ ไปเลยค่ะ ก็มีทั้ง ป่าซ้ายป่าขวา อ้าว เดินเข้ามาเจอพอดีเลยค่ะ อุ๊ย แต่ทำไมเขา อุ๊ย แห้งตาย ดูสิคะ แห้ง อุ๊ย จะมีอีกไหมล่ะเนี่ย อุ๊ย ตรงนั้น เจอแล้วค่ะ เขาแห้งค่ะ เห็ดแห้งตาย อุ๊ย นะคะ นี่ค่ะ ดอกเล็ก โอ้ย อันนี้ก็แห้งตายเหมือนกันค่ะ ดูสิคะเนี่ย น่าเสียดายเนาะ ป่านี้เหมียวไม่เคยมาเลยนะคะ อันนี้ก็คงจะ เป็นเห็ดที่กินไม่ได้นะคะ ลองเดิน อุ้ยนี่เป็นเหมือน บ้านเก่าๆเลย ดูสิ เขาคง เป็นบ้านเก่าสมัยโบราณเนาะที่เขา ใช้หินทำนะคะ มี โอ้ ลิงงอนก็เยอะเหมือนกัน โอ้โห บลูเบอร์รี่ก็เยอะค่ะ ดูสิคะ โอ้โห เยอะมาก โอ้โห เจอแต่แห้งค่ะ อันนี้คงไม่เอาเนาะ เอานี้ดีกว่า อันนี้พอใช้ได้นะคะนี่ โอ้ มีตรงนี้ด้วยค่ะ นี่ เก็บค่ะ เก็บ ถึงจะแห้งแต่ว่าดอกเขาก็ยังสวยอยู่นะคะ อุ๊ย กำลังเกิด ปิดไว้ เอาดอกต่อไป กำลังเกิดเลยค่ะ เวลาเราเก็บนะคะ เราก็ต้องระมัดระวังด้วย แล้วก็ต้องถมคืนด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเก็บแล้วก็ไปเลยนะคะ นี่ ป่านี้ไม่เคยมาเลยนะคะ จะมานบ่เนาะ เดินไม่ถูกทางเหมือนกันนะคะเนี่ย เดินแบบเดาๆนะคะ อันนี้เห็ดพิษนะคะ อันนี้ก็บลูเบอร์รี่ ทริปนี้ก็สรุปว่า ถ้าเจอเห็ดก็จะเก็บเห็ดนะคะ ถ้าเจอผลไม้ป่าก็จะเก็บผลไม้ป่าดีกว่าค่ะ เพราะว่า <laughs> ป่านี้แห้งซะเหลือเกินนะคะ อุ้ย นี่คือทากดำนะคะ โอเค ถ้างั้นเก็บเอา lingon ดีกว่าค่ะ โอ้ยลูกใหญ่ลูกโตค่ะ ถ้าเก็บมือจะ ได้ผลไม้สวยกว่านะคะ แล้วก็เราไม่ได้เลือก เยอะนะคะ เวลาที่เราจะส่งลูกค้านะคะ วันนี้จะเก็บขายค่ะ มียอดสั่ง 5 กิโลนะคะ ถ้าหมิวเก็บได้ถึง 5 กิโลหมิวก็หยุดเก็บนะคะ แล้วก็ ทำความสะอาดเอาไปส่งลูกค้าเนาะ เหมียวขายกิโลละ 80 ค่ะ 80 โครนก็ ประมาณเท่าไหร่ล่ะ 320 บาทต่อกิโลนะคะ